ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีมีนในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณในช่วงปักหลังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอเช็คพลังงานของชาวมีนก่อนนะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ห้าไม้สองถ้วย สองเหรียญ โอ้โห เป็นสองหมดเลยเนาะ เอ่อ Queen of Swords เจ็ดถ้วย พลังงานความรักของคุณเหมือนกับตัวคุณเนี่ยกำลังดูสถานการณ์ ดูคนรักของคุณอยู่ว่าจะเอาไงต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะ ไม่ตรงกันนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูไปไปกลับๆนะคะ ยังดูเอ่อไม่มั่นคงไม่แน่ไม่นอนนะ คุณเจอกับความสัมพันธ์แบบนี้นะ เจ็ดถ้วยเนี่ยมองว่าตัวเขาเองอาจจะยังมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ หรือว่ายังดูไม่ชัดเจนกับคุณนะ คนคนนี้ อืม คุณกำลังจับตาดูเขา เขาจะเอาไงต่อนะคะ ขอดูห้าไม้หน่อย หนึ่งถ้วย คุณจริงใจกับคนคนนี้นะ อ่า คุณรักเขา คุณรู้สึกดีกับเขาค่ะ นะ เอ่อ มีชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อืม หกถ้วย หกถ้วย เอ่อ นกว่าคนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของคนรักเก่า หรือว่าถ้าเขาไม่ ไม่มีคน เอ่อ คนเก่าเข้ามามีผลในความสัมพันธ์ก็ตัวคุณนั่นแหละนะคะ ตัวคุณนั่นแหละที่เป็นคนเก่าของเขา หรือคุณและเขาเคยคบกัน แล้วก็กลับมาคบกันอีกนะ มีปัญหากันไปแล้วก็กลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นะ หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ยังคิดถึงอดีตอยู่นะ เดี๋ยวขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะ พลังงานความรักของเขานะคะ ว้าว ขึ้นไพ่คู่มาในสำรับนะคะ อืม โอเค บางท่านบางคนมีการ มีประเด็นกันไปนะคะ มีการหันหลังให้กันไป ก็ตอนนี้ ยังส่องกันอยู่ ยังดูสถานการณ์อยู่ คุณก็ยังรักเขานะ น่าจะมีปัญหากันไปแหละ เขาอะก็รอการติดต่อสื่อสารจากคุณอยู่นะคะ เขาก็นิ่ง คุณก็นิ่งนะ เขาก็ยังใช้ชีวิตในรูปแบบของเขาอยู่ เขายังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คนคนนี้เขายังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ ซึ่งเขาก็ยังมองว่าคุณคือคนสำคัญ คุณคือคนที่เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณและเขายังรักกันอยู่ นกมองว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่า คุณเป็น Queen of Swords กับ King of Swords เป็นไพ่คู่ขึ้นในสำรับนะคะ คุณมีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่นะคะ นะ บางท่านบางคนเป็นคนในอดีตชาติเลยนะ ก็ นั่นแหละ นกมองว่ายังมีโอกาสนะที่จะได้วนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แต่ด้วยความอีโก้สูงหรือฟอร์มเยอะทั้งคู่นะคะนะ ก็เนี่ยยังดูสถานการณ์ต่างคนต่างยังดูสถานการณ์ ว่าเอ๊ะอีกฝั่งหนึ่งจะเอาไงต่อนะคะ นะ ทั้งคุณและเขาก็ไม่ต่างกันนะคะ ซึ่งก็ยังรักกันอยู่นกมองว่าอย่างนั้นนะ เขา รู้สึกอย่างไรกับคุณคะ นกว่าเขายังรักคุณนะ มีชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ เขาส่องคุณน่าดูนะคะ คุณคนนี้นะ Three of Swords เนี่ยเขารอคุณนะคะ เขายังอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ เขายังรอคอยคุณ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ มีชาวราศีกัน เดี๋ยวขอขยายสามดาบหน่อยค่ะ แปดดาบ นกมองว่าถ้าคุณมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ ให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจกันเนี่ย คนคนนี้เขาก็ ยังยึดติดอยู่กับคุณนะคะ เอ่อ หรือการที่คุณและเขาไม่ได้คุยกันน่ะ เขาเจ็บปวดนะคะ มีปัญหากันไปเนี่ย เขาเจ็บปวดเขาไม่สามารถที่จะเลิกคิดถึงคุณได้เลย เขาได้แต่รอรอรอ หรือว่าส่องคุณ นะ คนคนนี้ นกมองว่าเขาไม่สามารถที่จะ หยุดคิดถึงคุณได้ อืม ประมาณนั้นเลยแหละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง เดี๋ยวนกขอดูความรู้สึกของคุณก่อนดีกว่า ชาวราศีมีนเนาะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา นี่ ขึ้นเหมือนกันเลย อันนี้สับไพ่แล้วนะ คุณก็รอเขา คุณยังรักเขา คุณยัง พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาอะค่ะ นะ แต่คุณอาจจะแบบ อยากเห็นความพยายามของเขานะคะ คุณเสียใจค่ะ คุณเสียความรู้สึก คุณก็รู้สึกแย่นะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณอยากเห็น การพยายามของเขาว่าเขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อย่างที่นกเคยบอกไปอุปสรรคปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานระยะทางนะคะ ภาษานะคะ ความแตกต่างกัน หรือว่าบุคคลที่สามก็ได้นะคะ ที่เข้ามา ทำให้คุณและเขาต้อง มีปัญหากันเสียใจผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ หรือบางท่านบางคนเนี่ย ความสัมพันธ์มัน อาจจะเป็นไปไม่ได้หรือยากอะไรอย่างเงี้ยนะ มีการ ถอยออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะยังรอเขานะ บางท่านบางคนน่ะค่ะ คุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันด้วยนะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ขอดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณ เนี่ย เขายังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ เขายังรอการติดต่อสื่อสารจากคุณเช่นกัน ถ้าคุณรอเขาก็รอนะคะ เขายังอยากลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปค่ะ นะ เขายังคิดถึงการสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ความจริงจังนะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะ สี่ไม้นะ ความหนักแน่น ความมั่นคง การสร้างครอบครัวนะคะ สิบถ้วย ครอบครัวที่อบอุ่น นะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ นกมองว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณมากๆ แล้วเขาก็ ยังอยากที่จะ สร้างครอบครัวกับคุณอยู่นะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ ไม่ได้คุยกันแล้วก็ตามหรือมีประเด็นกันไปนะ สิ่งที่เขาคิดก็คือ เขายังคิดเรื่องนี้กับคุณอยู่นะ เรื่องการอยู่ด้วยกันนะคะ ความจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะ อืม เขาอยากบอกว่าเขาจริงจังกับคุณค่ะ เขาอยากดูแลคุณนะคะ อืม อยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากสนับสนุนสนุนคุณ อยากให้คุณมีความสุข นะ ขอดูสิคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะ Justice นะคะ ชาวราศีตุล ชาวราศีพิจิกค่ะ คนไกลชาวต่างชาติ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจ หรือว่าเป็นคุณหมอเป็นแพทย์ เป็นพยาบาลก็ได้นะ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย สิบดาบ ความสัมพันธ์จบกันไปแล้วนะคะ บางท่านบางคนจบกันไปแล้ว อืม เขายังมีความหวังนะ เขาจะกลับมาพิชิตความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เขายังรักคุณนะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะจบกันไปแล้ว หรือว่ามีการหยุดความสัมพันธ์ ถอยออกมา หรือ พักเบรกความสัมพันธ์ก็ตามนะ คนคนนี้ เหมือนเขาส่องเขาดูคุณตลอดเวลานะ แล้วก็ เขาอยากจะกลับมานะคะ พิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เด็กถือเหรียญชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร อืม สิ่งที่เขาจะทำ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ คุณและเขาอาจจะมีการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เขาจะติดต่อคุณมา เขาอยากจะชัดเจนกับคุณ เขาอยากจะเคลียร์กับคุณนะคะ นะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ ขอเก็บก่อนนะ นะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ เจ็ดเหรียญ หนึ่งดาบ สามเหรียญ แล้วก็เก้าดาบนะคะ อ่า Queen of Cup นะ เมื่อกี้ก็เป็น King of Cup นะ ไพ่คู่ขึ้นมา ถึงสองชุดนะคะ นะ คือถ้าก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์แบบลังเลนะคะ ไม่ตัดสินใจไม่ชัดเจนนะคะ หรือมีช้อยมีตัวเลือกก็ตามนะ คนคนนี้เขาคิดได้แล้วตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการคุณนะคะ เขาตัดคนอื่นออกจากชีวิตเขา เขาจะเลือกคุณนะ อืม หรือก่อนหน้านี้มีปัญหามีอุปสรรคนะ เขาท้อแท้เขาอยากถอดใจในความสัมพันธ์ นับจากนี้ค่ะนะ แนวโน้มความสัมพันธ์คือเขาเหมือนกับ ไปเข้าใจตัวเองไปอยู่กับตัวเองนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ และเขาได้คำตอบแล้วนะ ซึ่ง นกมองว่า เขาเลือกนะคะ เขาเลือกที่จะสานต่อกับคุณนะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่ เขาวาดฝันเอาไว้นะคะ นะ การกลับมาครั้งนี้มีโอกาสนะ บางท่านบางคนอาจจะมีการตั้งครรภ์นะ หรือพร้อมมีบุตรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เก้าดาบนกมองว่า ความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความเครียดนะคะ มีปัญหาหรือติดขัดไม่มีทางออกนะคะ การกลับมาครั้งนี้ค่ะนะ จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันละนะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบที่จริงจังชัดเจนนะคะ ไม่ต้องกังวลใจอะไรอีกแล้วนะ คุณจะ ได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขนะคะ ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ นะ คุณคนนี้เขาก็ จะแสดงให้กับคุณได้รับรู้ว่าคุณน่ะ เอ่อ เป็นคนที่เขารักนะคะ สำคัญกับเขาแค่ไหน อืม เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะเลือกให้คุณเป็นแม่ของลูกหรือว่าพ่อของลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าตามหน้าไพ่นะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ Six Six of Swords นะคะ Three of Wands นะ Temperance เห็นไหม การเปลี่ยนแปลง การปรับความเข้าใจ การติดต่อสื่อสาร การเยียวยานะคะ คุณอาจจะคุยกับคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนต่างชาติก็ได้นะ ขึ้น Three of Wands นะคะ คนที่คุณรอคอยนะคะ คนที่มีการหันหลังให้กันไป อืม การเคลียร์ใจนะคะ หกดาบ ไพ่ของการปรับความเข้าใจ The Sun การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สดใสนะคะ King of Cup ขึ้นมาอีกแล้ว ไพ่บอกว่าคนคนนี้เขาเป็นคู่คุณนะ อ่า เขาเป็นคู่คุณนะเนี่ย นะคะ คุณและเขายังรักกันดีนะ ในใจยังรักกันอยู่ ยังมีกันและกันอยู่ในใจเสมอนะคะ คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ คนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณค่ะนะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ ยังมีเยื่อใยนะคะ พร้อมที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้คุณและเขาอ่ะจะเข้ามาเพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกันนะ อ่า จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีการเอ่อคบหากันในรูปแบบที่จริงจังชัดเจนนะคะ ร่วมสร้างไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะนะ ขึ้นสิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่ของความมั่งคั่งนะ อืม คุณและเขาจะเข้ามาสนับสนุนการส่งเสริมกันนะคะ เป็นการสร้างบารมีไปด้วยกันนะ สำหรับคุณและเขานะคะ สำหรับชาวราศีมีนก็จะประมาณนี้นะคะ นกก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ